เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาจะรู้จะเห็นจะเป็นได้ต้องดู ไม่ใช่เราอยากเรียนเรากลัวครูพอครูเข้าห้องโดดออกเช้าไปโรงเรียนทุกวันถือกระเป๋าไปทุกวันแต่ครูเข้าห้องไม่เอาละ พอครูเข้าห้องเรียนเราก็ออก แต่ไปเรียนทุกวัน มีโอกาสจบไหม บางครั้งเนี่ยเราเรียนแล้วไม่ถามแล้วคนเรียนทุกคนไม่มีใครขยันหรอก ถามอาจารย์มหาเฉลิมเนี่ยเรียนมาเนี่ยนะเป็นมหาปริญญาเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตบอกขี้เกียจไหม ขี้เกียจอาตมาขี้เกียจไหมขี้เกียจ ก็ต้องเรียนบางทีก็เบื่อโดนครูรำคาญครูบ้างเบื่อครูบ้างก็ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นแหละโยมนั่ง ว่าไป เราก็ทำไป ขี้เกียจวันนี้ขี้เกียจดูก็ต้องดูขยันก็ต้องดูขี้เกียจก็ต้องดูอยู่จนกระทั่งว่าเออครบเขาบอกว่าเออสอบได้นะผ่านการประเมินแล้วนะเราถึงมีสิทธิ์ได้ยกระดับขึ้นมาอ่านั่นเป็นมหานี่เป็น อะไรต่างๆเนี่ย มีเกณฑ์ประเมินของเขา ฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเราจะจะเรียนรู้ตรงนี้นะโยมไม่ได้สู้ตรงนี้ไม่มีทาง พอเริ่มก็เบื่อเบื่อเลิกจบ พอครูเริ่มพอเริ่มจะให้อ่านหนังสือหน่อยจะหนีแล้ว ต้องดู ดูตรงนั้นแหละต้องตั้งสัจจะให้น่าชัดเจนเลยเราจะทำอะไรต้องให้มีขอบเขตตัวเองนะ คนปฏิบัติธรรมนี่ต้องเดินเส้นเดียวโยมเข้าใจไหม ถ้าปฏิบัติธรรมต้องเดินเส้นเดียวนะ มันเขาจะมีเส้นเดินเขาอยู่สมมติที่อยู่เราศาลาเนี่ยอะไร จะจะเดินเป็นเส้น ที่อยู่ของเราเดินมาศาลาไปรับอาหารไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะเดินเส้นนี้ โยมต้องไปสังเกตอะถ้าคนเดินเส้นนี้เอาละใช้ได้ ไม่ใช่เดินพลาดเลย วันนี้เดินมาทางนี้พรุ่งนี้แวะไปโน่นหน่อยแล้วมานี้แล้วยาวไปนี่อย่างนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าปฏิบัติธรรมจะให้ผลนิยมต้องเส้นเดียวจะไม่สอดสายจะไม่อยากรู้จักใครจะไม่ได้ไปทางไหนไม่ใช่เราไม่ได้มาเพื่อรู้จักคนอื่น เอาละดูดูที่ว่า จิตของเราเนี่ยจะจะจะหลอกเราไปตอนไหน คอยสังเกตดูก็ดูก็เดินก็ต้องกำหนดเลยว่าจะเท่าไหร่ ต้องให้ได้ ครึ่งชั่วโมงนะลองดูว่ากำลังสติของเราเนี่ยต้องมีต้องมีขอบเขตให้เขาก่อน นะใหม่ๆเนี่ยเราต้องมีขอบเขตให้เขา ครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไปไหนนะจะเดินเนี่ย ดูดิครึ่งชั่วโมงเดิน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอย่าเลิกนะ แต่บางทีไม่รู้เผลอเขาพาเราไปนั่งแล้วอะไรก็ไม่รู้ ว่าจะเดินตรงนี้เดินไปเดินมาบอกตรงนั้นน่าจะเดินดีได้ลงป่านะไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะจะเป็นอย่างนั้นพอเดินเดินไปเห็น เดี๋ยวพอเดินไปสักพักโอ้ น่าจะไปนั่งยกมือได้อารมณ์มากกว่าอย่างนี้เอาแหละ นั่งก็ให้เป็น ต้องมีข้อต่อรองการปฏิบัติธรรมนี้ต้องมีข้อต่อรองเราจะเห็นความเกิดดับสมมติว่า เรานั่งอยู่เนี่ยนะ เอ๊ะเรานั่งอยู่ รู้สึกมันอยากลุก อย่าเพิ่งลุกนะ เอออยากลุก รู้สึกว่าอยากลุกละ ไหวไหมนั่ง อ่ะอยากลุกนะใจเขาบอกเขาอยากลุกอ่ะเราอีกสักสิบนาทีห้านาทีลองลองต่อรองที่ลงอ่ะอีกห้านาทีดิ ที่เราทำอะไรนะพอถึงห้านาทีจิตคิดชวนลุกหายไปละ เขาหาย เขาไม่รอเขาเปลี่ยนหายไปละโอ้ เราจะเริ่มเห็นนะ เห็นอารมณ์ตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นแล้วโอ้มันก็เห็นมันอยู่ที่ความคิดจิตไม่มีอะไรแน่นอนให้เขารอหน่อยถ้าหากว่าเราถ้าคนปฏิบัติธรรมจะนานขนาดไหนแต่ว่าถ้าทำตามความรู้สึกใจอยากเนี่ยเอาเถอะทำไปเถอะโยมอาตมากล้ารับรองคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ นะ จะมากจะน้อยต้องทวนทวนทวน อย่าตามความคิด คนที่ไม่เคย ไม่เคยฝืนใจไม่เคยขัดใจไม่เคยทำอะไรเนี่ยเขาก็จะอยู่กับอารมณ์นั้นตลอด แต่เมื่อเห็นไหมคนที่ได้รับการเอาใจตั้งแต่เด็กนะจนกระทั่งแก่ก็ยังไม่เลิกพยศหรอก เขาเป็นแบบนั้นต้องคนคอยเอาใจต้องคนคอย ประคบประหงมนี่นี่ธรรมชาติคนที่โกรธ นะคนที่เขาเคยโกรธเขาทำอะไรอารมณ์ร้อนตลอดเนี่ยถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่ฝืนนะเขาก็ได้อย่างนั้นมันอย่างนี้ เหมือนกับว่าเนี่ยโยมเราทุกคนเนี่ยนะชีวิตของเราเนี่ยผ่านกับคนมาเยอะ ถ้าย้อนไปเนี่ยเป็นเด็กนักเรียน เรามีเพื่อนร่วมโรงเรียนเป็นร้อยเพื่อนร่วมห้องหลายสิบ เพื่อนร่วมห้องหลายสิบแต่ว่าเพื่อนซี้มีไม่กี่คนนะ เพื่อนซี้จริงๆอาจจะคนหรือสองคน ไปไหนไปกัน ที่อาตมามีเพื่อนในหมู่บ้านเยอะแยะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนซี้อะ ไปไหนต้องมีเขาละมีเขาก็ต้องมีเรามีไม่กี่คนหรอก นะสองคนสามคนแค่นั้นแหละ นั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั้นไม่ไม่ค่อยสนใจสังเกตไหมเพื่อนที่เราไปหาเขาแล้วก็เขามาหาเราเนี่ย คบกันแบบไหน หนึ่งเขาไม่ค่อยขัดใจเรา นะเวลาเราไปไหนให้ไปเที่ยวครับ ไปเพื่อนหน่อยนะเอาไป นะ เวลาเราเดือดร้อนไปหาเขาเขาช่วยไม่ผิดหวัง เวลาเบื่อไปไปหาเขาก็คุยกับเรา ชวน ไปไหนก็ไปด้วยโยมเนี่ยตรงเนี้ย ไป เราก็ จะไปหาเขาบ่อยเขาก็จะมาหาเราบ่อยไปมาหาสู่กัน นะแต่เพื่อนจะคบกันมานานขนาดไหน พอเขาเปลี่ยนเพื่อนใหม่ก็เลิกเหมือนกันนะ เอาเพื่อนมีเพื่อนโอ้เพื่อนหนุ่มเนี่ยเที่ยวกันไปเที่ยวกันมาพอเขาแต่งงานเขาลืมเราเลย ลืมเลย เคยเย็นแล้วพอเย็นเย็นไปชวนแล้วก็ไปกับเราพอเขาพอได้แฟนนั้นน่ะไปชวนเขาไม่ไปเขาไม่ว่างแล้วเราเลิกไหมเราเลิกไปหาเขาไหม เออไปชวนก็ไม่ไปเราก็เลิก เราก็ไม่ไปละ โยม นะจะคบกันมานานขนาดไหนก็ ห่าง ห่างไป ตัวนี้เหมือนกัน อย่าไปตามใจกิเลสเขาชวนจะไปเขาบ่อย ทวนซะ พอโกรธก็ เบรกไว้ก่อน เมื่อก่อนโกรธแล้วเอาเลยพ่นเลยนะ พรวดออกไปแล้ว คือเราไม่เบรกอะโอ้โกรธแล้วเคยนึกว่าโกรธแล้ว เรานี่แย่เลยโกรธแล้วเนี่ย เคยไหมนะโบราณเขาบอกให้นับหนึ่งถึงสิบเนี่ยเบรกไว้ก่อน เหมือนเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวคอยก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งโกรธเดี๋ยวคอยก่อนคอยแล้วหน่อย คอยบางทีคอยก็ยุเราเราลองลองลองนั่งให้เขาคอยสักพักดิไม่โกรธอยู่หรอกเดี๋ยวก็เลิกให้โกรธทั้งวันก็ไม่โกรธแล้วคอยสักวันวันนี้พรุ่งนี้ก็ไป เลิกไหม โยมติ พอเราบ่อยเข้านะเราเริ่มตรงนี้บ่อยเข้าโยมลองดิ ความโกรธจะค่อยๆห่างขึ้นห่างห่างมาเข้า อย่าตามใจเขาอย่า ไม่ใช่ว่าเออวันนี้ไม่ไปนะคอย เขามาอ้อนหน่อยอย่าเอาซะแล้ว คอยให้คอยค่อยๆทวงเลยถ้าเรายอมค่อยๆทวงตรงนี้นะจะดีขึ้น นะ จากเราเคยโกรธบ่อยนะมันจะค่อยๆห่าง ค่อยๆจางค่อยๆกำลังก็จะค่อยๆน้อยลงคือเขา เหมือนคนมาอ้อนวอนเราบ่อยๆอ่ะหนึ่งเที่ยวคอยก่อนหน้า คอยแล้วไม่ไปสักสองเที่ยวเออคอย หนักเข้าหนักเข้ารำคาญเขาก็ไม่มาแล้วเขาก็จะค่อย ไม่ไปหาเขา เรากำลังเปลี่ยนเพื่อนไง เนี่ยเรากำลังเปลี่ยนเพื่อนเห็นไหมจิตของเราเคยอยู่กับอารมณ์แบบตามความคิดตามแต่ที่เขาจะชวนเราไปชวนให้เราโกรธเราก็โกรธกับเขาชวนให้เราโลภเราก็โลภกับเขาชวนอะไรเราก็ไปเขาตลอดอ่ะแต่ตอนนี้รู้สึกตัวเปลี่ยนเพื่อนสติ นะโยมนะเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่ธรรมดานะเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนเพื่อนใหม่ พอเรามีเพื่อนใหม่แต่งงานก็สติแล้ว ทิ้ง หย่าเขาเอง ความอารมณ์ต่างๆนะ โยมลองทำแบบได้ผล แล้วมันเป็นผลจริงๆนะ อาตมานี่เป็นคนที่ทุกข์เพราะความตอนบวชเนี่ยเป็นเป็นทุกข์เพราะเพราะการกระทำของคนอื่น เห็นคนอื่นทำไม่ดีเราทุกข์มากเลย นะ เห็นพระทำไม่ดีเห็นเณรทำไม่ดีเห็นอะไรไม่ดีเนี่ยทุกข์โอ้โหทุกข์ ทุกข์แต่ไม่ได้ว่าเขานะแต่เราทุกข์เราเอง ดูที่ไม่เรียบร้อยเสีย ทำให้ศาสนาเสื่อมทำให้หมู่คณะเสียเราก็คิดเองเนี่ย จิตตรงเนี้ย เราก็ดูอยู่แต่ว่าก็เป็นเขาก็โกรธให้เราเห็นเรื่อยเราก็แต่ว่าเราก็โกรธนะเรื่องอะไรของตัวเองนั่นเนี่ย แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะโกรธพร้อมที่จะ ไปวุ่นวายกับคนอื่นเขา ตอนปีเนี่ยปีสามห้านะ อาตมารู้จักเริ่มรู้จักสายหลวงพ่อเทียนในปีสามที่เริ่มฝึกฝึกปฏิบัติเนี่ยเริ่มต้นปีสามสี่ นะปีสามสี่ แล้วปีสามห้าปีสามห้าก็ ไปจำพรรษาที่แพร่เลย ปีสามห้านะก็มีพระอยู่ด้วยกันเยอะ นะมหาเฉลิมก็อยู่ด้วยกัน มีพระองค์หนึ่ง นะ อาจารย์ศักดา ท่านเป็น